ทองระยิบระยับ นะฮะเล่นไฟหน้าดูครับนะ นี่ครับ พระแท้นะครับผมบล็อกทองเหลืองแต่งนะ เนี่ยพิมพ์ทรงถูกต้องนะครับจุดตายมีเห็นชัดเจนนะไม่ต้องลงกล้องก็เห็นนะครับสำหรับคนดูเป็นนะ นี่ครับอันนี้คือด้านหน้าพระนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับผมรับเช่านะครับนะทักมาใน ID Line ได้เลยนะครับ นี่ครับ ทองระยิบยับสวยๆนะครับนะ นี่ฮะ ย้ำนะครับผมว่ารับเช่าแต่พระขุนแผนหลวงปู่ทิมปี15เท่านั้นนะครับผมพระอื่นไม่รับนะครับผมนะ มีทั้งให้เช่าแล้วก็รับเช่าตลอดนะครับนะ นี่ครับ สวยๆแบบนี้หาที่ไหนได้ครับนะ ทองเต็มๆระยิบระยับนะครับ เล่นไฟ นี่ครับ ขอบคุณครับ